You're my beautiful girl, beautiful girl.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บก็มาอยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ ตึกไทม์สแควร์อโศกค่ะ มาร้านเดิมที่เคยทำวิดีโอไว้นะคะ ชื่อว่า Beauty Start ค่ะ ร้านนี้นะคะจิ๊บเคยทำวิดีโอไว้แล้ว ที่เขาเกี่ยวกับศัลยกรรมเกาหลีเนาะ แต่วันนี้จะมาแนะนำพวก product ใหม่ของเขา แล้วก็บริการใหม่ของเขาค่ะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวไปชมข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ร้านเดิม Beauty Start นะคะ วันนี้ก่อนจะพูดนะ เราก็ขอแนะนำก่อนว่ามีใครบ้างนะคะ คุณน้องเนี่ยช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ คือเป็นผู้จัดการร้าน Beauty Start นะคะ ชื่อมุกค่ะ
ค่ะ ช่วยแนะนำอาจารย์
แล้วก็อันนี้เป็นอาจารย์คิมค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสักการสักคิ้วสไตล์เกาหลีนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสักคิ้วสไตล์เกาหลีเนาะ
ก็คือการสักคิ้วเนี่ยคือจะแตกต่างจากของเมืองไทยอะนะคะ ก็คืออ่าตัวเส้นเนี่ยก็คือจะบางกว่าเมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยการสักคิ้วเนี่ยจะหนาหนากว่านะคะ แล้วก็จะออกเป็นสไตล์ธรรมชาติแบบสไตล์เกาหลีอะค่ะ
You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
나는 너무 이뻐, 난 참 섹시해. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl. 다 나를 보면 모두들 쓰러지네. 나는 beautiful girl.
신사숙녀 여러분 미녀를 소개합니다. 얼굴은 말할 것.
แล้วอันเนี้ยค่ะ อันนี้คือ
แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะอยู่ในคอร์สของเราทั้งสามคอร์สนะคะ จะมีการพ่นตัวสุดท้ายใช่ที่เกาหลีคือดาราดาราที่เกาหลีเนี่ย
เขาบอกว่าฮิตมากเลยใช่ไหมตัวเนี้ย ดาราเกาหลีเลยเหรอ
พ่นกันทุกคนเลยใช่
คือมันคือสิ่งนี้คือ
ทีนี้คือ
เรียกว่า
ครีมค่ะ เป็นสเต็มเซลล์
Ruby Cell
ใช
ใช่ไหมอ๋อ
่
โอเค Ruby Cell นี่นะคะ เป็นขวดๆอย่างนี้
ใช่
ฮิตมาก ไม่ค่อยได้ดูหนังเกาหลีอะแต่แบบว่าเขาบอกว่าฮิตกันเหรอ
ใช่ มีออกมาในหนังเกาหลีด้วย
เพื่ออะไร สิ่งนี้เพื่อ
ใช้แทนครีม
ใช้แทนครีม
ใช่ คือพ่นพ่นเป็นสเปรย์แทนครีมเลย คือต่อไปเราไม่ต้องใช้ครีมแล้ว ลงแค่ตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ
แล้วก็ต่อไปก็ทากันแดดได้เลย
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอคะโอ้
ใช่
อลังการ น่าลองมากๆ ขอแอบ sample ให้ดูนิดหน่อยได้ไหมอะทำยังไงอะคะอืม
ได้ค่ะ 음.
อันนี้คือเครื่องที่ไว้ใช้กับตัว Ruby Cell นะ
ใช่
루비 셀.
คะ อ๋อ โอ้
음.
โอ้ อลังการ <laughs> ก็คือสรุปเราไม่ต้องใช้มือทาครีมแล้วปัจจุบัน
ใช่ปัจจุบัน
화장한 상태에서 이렇게
อืม อืม
คือถึงแม้ว่าจะแต่งหน้าหรือ makeup หนาแค่ไหนนะคะก็
어,메이 크업한 상태에서 쓸 수가 있 어.
ก็สามารถพ่นได้อะค่ะ
อืม ตื่นเต้นนะคะเนี่ย รู้สึกดี <laughs> มันก็เย็นๆนะคะ อันนี้คือมันซึมลงไปถึงถึง
ใช่
ละไอเขาเรียกอะไรนะคะ ชั้นเพลชั้นเซลล์ผิวอ๋อโอเค
ชั้นเซลล์ผิวใช่ค่ะ
คล้ายๆเหมือนสเต็มเซลล์ว่างั้น
ใช
อื่มนวัตกรรมใหม่ไม่ต้องใช้แล้วครีมเคิร์มใช้แค่ตัวนี้แล้วอันนี้ใช้ยังไงคะเอามาใช้ร่วมกับคอร์สยังไงคะ
ใช่ใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้แถมให้หรือยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะเป็นแถมให้โปรโมชั่นช่วงประมาณสามเดือนแรกนะคะเราจะแถมให้
อ๋อก็คือนวดเสร็จแล้วก็แถมไอ้ตัวนี้ฉีดเข้าไปให้ โอเควันนี้เดี๋ยวจะขอแอบเข้าไปดูวิธีการทำคิ้วก่อนว่ามันทำยังไงบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการสาธิตเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวอีกวันหนึ่งจิ๊บกับจุ๊บจะมาลองนวดหน้าค่ะว่านวดแล้วจะสวยแค่ไหนหน้าจะกระชับแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าค่ะ
ค่ะคือคนนี้ก็คือไปเคยทำสักคิ้วมาแล้วนะคะตอนนี้เขาก็จะมา retouch นะคะตอนแรกก็คือจะมีการกันคิ้วก่อน
อ๋อ การทรงคิ้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจัดทรงคิ้วก่อน อันนี้ก็จะเป็นการดีไซน์คิ้วก่อนนะคะ
ถ้าไม่อยากได้ทรงนี้เลือกทรงอื่นก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้หรือถ้าไม่พอใจก็สามารถลบแล้วก็ดีไซน์ใหม่ได้ค่ะ
อืม อันนี้ก่อนทำนะคะ ก็ลงยาชาก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เจ็บนะคะ ไม่ต้องกลัวเจ็บเพราะว่าที่นี่มียาชาให้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ ยาชาตัวนี้เขาบอกว่าเป็นยาชาที่ใช้ในโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็จะไม่ได้เจ็บมากนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นหัวเข็มนะคะ ทุกครั้งที่ทำนะคะ เราจะเปลี่ยนอันใหม่นะคะค่ะ ก็ไว้ใจได้นะคะ วางใจว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะคะ นี่ก็แปะยาชาเสร็จแล้วนะคะ ก็เช็ดยาชาออกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการทำคิ้วนะคะ ทำทีละข้างเนอะ เอาข้างนี้ก่อน สีอาจารย์เขาก็ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูไม่เจ็บเลยนะคะเนี่ย เพราะว่า คุณลูกค้าไม่มีสะดุ้งนะคะ เพราะฉะนั้นใครกลัวเจ็บคิดว่าไม่น่าจะเจ็บแล้วล่ะค่ะอย่างนี้ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มทำอีกฝั่งแล้วนะคะ เมื่อกี้ข้าง อีกข้างหนึ่งนี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องใช้เวลานาน สองสามชั่วโมง มาทำแป๊บเดียว ก็สวยได้กลับบ้านนะคะ ดูเหมือนไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่มีการสะดุ้งสะเด้งอะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกคน Amazing มาก ทางอาจารย์เขามีการไล่สีด้วยนะคะ ดังหัวคิ้วก็จะอ่อนกว่าหางคิ้วนะคะ เป็นการดีไซน์ให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ สไตล์เกาหลีค่ะ อันนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เป็นการเก็บงานค่ะ เอาสีลงเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น แป๊บเดียวจริงๆนะคุณจุ๊บ ไม่ถึงสิบห้านาที แป๊บ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ในการทำก็คือจะฉีดตัว Ruby Cell ที่บอกอะค่ะ จะช่วยในการให้ลดอักเสบลดรอยแดงที่เพิ่งทำมาค่ะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ Ruby Cell ตัวนี้
แล้วที่ทำงานกลับบ้านล้างหน้าปกติปะ แต่ยกเว้นวันนี้ วันนี้ไม่ล้าง ถ้าล้างเฉพาะคิ้วอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นการนวดโกจูพานะคะ การนวดด้วยคลื่นความร้อนค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน cleansing ก่อนนะคะ ถ้าใครเมคอัพมาก็จะต้อง cleansing ก่อน พยายามนะคะ ถ้าวันไหนมานวดก็พยายามแต่งบางๆนะคะ หรือว่าไม่ต้องแต่งมาเลยก็ได้ค่ะ จะได้พร้อมนวดทันทีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ cleansing นะคะ แต่เป็นการใช้ deep cleansing นะคะ การทำความสะอาดแบบล้ำลึกกว่าเดิมนะคะ เพื่อที่เวลาใช้ความร้อนมันจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ใช้ตัวเครื่อง Royal Master เนี่ยนะคะ ในการช่วยขจัดสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิว เขาจะใช้ความร้อนนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็ขจัดตัวความสกปรกออกมาจากผิวหน้า เวลาล้างหน้าไม่สะอาด หมักหมมนานๆ สะสมไปเรื่อยๆ ก็ช่วยขจัดให้มันออกมานะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบดำๆออกมาเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เริ่มนวดหน้านะคะด้วยเครื่องความร้อนนะคะ เครื่องร้อนสไตล์เกาหลีนะคะหรือว่าโกจูพานะคะก็จะใช้ตัวความร้อนเนี่ยค่ะช่วยผลักครีมตัวนี้นะคะเข้าไปนะคะ เขาจะใช้ความร้อนไม่เกิน สี่สิบ องศาค่ะทำให้กระตุ้นเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนะแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ ยกกระชับผิวให้ตึงขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ริ้วรอยต่างๆให้ตื้นขึ้นอืม มันจะช่วยในเรื่อง lifting หน้าให้ตัวเป็นตัว วี ด้วยนะคะเขาบอกนะคะก็จะช่วยสลายไขมันส่วนเกินสลายเซลลูไลท์นิดหน่อยนะคะแล้วก็ช่วยลดอาการช้ำอาการบวมที่ไปทำศัลยกรรมมานะคะก็คือใครไม่ทำศัลยกรรมก็ทำได้นะคะก็ช่วยเรื่อง lifting ทำให้หน้าเล็กอย่างที่บอกโดยที่ไม่ต้องไปทำให้เจ็บตัวนะก็นวดเอาก็ได้นะคะใครกลัวการทำศัลยกรรมมากๆก็นวดเนาะ ค่ะหลังจากที่ใช้เครื่องโกจูผ้านะคะในการช่วยนวดแล้วเราก็จะใช้มือนะคะเพื่อนวดอีกครั้งหนึ่งค่ะให้เนื้อครีมซึมซึมเข้าสู่ผิวนะคะแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะเนี่ย จะมีการนวดแบบคล้ายๆกดจุดนะคะให้ลูกค้านะคะผ่อนคลาย ค่ะอันนี้นะคะก็คือการนวดแบบ เอ็ม ที เอส นะคะก็คือเขาจะใช้ตัวเครื่องตัวนี้นะคะที่มีเข็มเล็กๆนะคะบางๆนิดหน่อยนะคะก็ช่วยในการจิ้มไปที่ผิวอะค่ะมันจะเป็นเหมือนกระตุ้นให้ผลัดเซลล์ผิวให้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วย สร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยปรับสภาพขึ้นเองตามธรรมชาติช่วยลด ริ้วรอยนะคะแล้วก็หลุมสิวต่างๆนะคะทำให้กระชับรูขุมขนด้วยค่ะให้ผิวเต่งตึง ก็คือถ้าใครอยากให้มันได้ผลมากเขาก็จะหมุนหัวเข็มตัวสีฟ้าค่ะตัวนี้ค่ะให้มันออกมาเยอะขึ้นแต่ถ้าใครกลัวเจ็บเขาก็จะหมุนออกมาน้อยหน่อยนะคะก็จะแค่แบบ จิ๊ดๆนิดหน่อยไม่ได้เจ็บมากนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นไปด้วยในตัวค่ะอันนี้ก็เป็นการนวดอีกหนึ่งอย่างของที่ร้านนะคะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้คือคุณจุ๊บเขาทำสองอันนะคะ ก็คือโกจูผ้านะคะแล้วก็ตัว เอ็ม ที เอส นะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นตัวมาร์กนะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะเป็นของนำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะก็ มาร์กไว้นะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นมาร์คเย็นนะคะที่ป้ายทับลงไปจากตัวฝรั่งเศสตัวที่แล้วนะคะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยค่ะก็มาร์คปิดปากไปได้เลยเพราะว่าจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ปากด้วยในตัวนะคะ ค่ะอันนี้นะคะเป็นตัวไฮไลท์ของที่ร้านค่ะ Ruby Cell นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เพิ่งนำเข้ามาจากเกาหลีนะคะ คือที่เกาหลีเนี่ยเขาฮิตกันมานานแล้วนะคะ ดาราหรือว่าดูในซีรีส์เกาหลีเขาก็จะเริ่มใช้กันนะคะเขาก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ฉีดไปที่หน้าเลยนะคะ หน้าเนี่ยแต่งหน้าไม่แต่งหน้ามันก็จะ ตัว Ruby Cell ตัวนี้นะคะ มันเป็นคล้ายๆสเต็มเซลล์นะคะ มันก็จะซึมเข้าสู่ผิวเลย อืม ค่ะนี้นะคะเป็นขั้นตอนการสุดท้ายนะคะ การฉีด Ruby Cell อะค่ะ ตัว Ruby Cell อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเป็นตัวที่ช่วย กระชับผิวนะคะทำให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็ใบหน้าดูเด็กขึ้นนะคะ เป็นการฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยแหละค่ะพ่นไปเลยนะคะ ฮิตมากค่ะที่เกาหลีตัวนี้ต้องมาลองนะคะ ค่ะอันนี้ฉีด Ruby Cell เสร็จนะคะ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้มันซึมเข้าผิวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทา sunscreen ครีมกันแดดอะค่ะ เขาบอกว่าการใช้ Ruby Cell เนี่ยนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำเรื่อยๆนะคะ ที่บ้านทุกๆวันนะคะ ผิวก็จะเต่งขึ้น เต่งตึงนะคะ ดูกระชับนะคะ แล้วก็ผิวสวยอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อันนี้เป็นการนวดอโรมานะคะ มันจะมีเครื่องมือเอาไว้กดจุดนะคะ เป็นเครื่องมือหน้าตาเหมือนดินสอใช่ไหมคะ แล้วก็จะใช้ร่วมกับน้ำมันอโรมานะคะ แบบนี้ อ่าฮะ คือน้ำมันอโรมาตัวนี้ เนี่ยนะคะ คือเป็นน้ำมันอโรมาที่นำเข้าจากฝรั่งเศส เป็นการนวดกดจุดที่ใบหน้าศีรษะแล้วก็ลำคอนะคะ เป็นการช่วยดีท็อกซ์แล้วก็ผ่อนคลาย กดที่จุดน้ำเหลืองขับของเสียออกจากร่างกายค่ะ ทำให้ใบหน้าเรียวลง ลดริ้วรอย ยกกระชับผิว กระตุ้นการหมุนเวียนโลหิตในร่างกายแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองค่ะ สร้างสมดุลให้อวัยวะภายใน แล้วก็ขับพวกสารพิษออกไปจากระบบ ของร่างกายอะค่ะ ช่วยลดบวมสำหรับผู้ที่ทำศัลยกรรมมาด้วยนะคะ อ๋อ เป็นการดีท็อกของเสียออกจากร่างกายค่ะ ช่วย จะเปลี่ยนหัวด้านนั้นนะคะ มาเป็นด้านนี้เพื่อการนวดอย่างนี้แทน เมื่อกี้จะใช้หัวแหลมๆหน่อย เป็นการกดจุด อันนี้เป็นการใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องมือสำหรับนวดหนังศีรษะนี่นะคะ ช่วยให้เกิดความผ่อนคลาย เป็นการแถมให้อยู่ในคอร์สสำหรับการนวดหน้านะคะ Ruby Cell นี่ก็จะเหมือนกับสเต็มเซลล์อะค่ะ ทำจากสเต็มเซลล์ก็คือใช้การพ่นลงไปบนใบหน้าโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างขึ้น แล้วก็ดู bright นะคะ แล้วก็ ช่วย กระชับรูขุมขนด้วยค่ะ เขาบอกว่าการฉีด Ruby Cell บ่อยๆจะทำให้หน้าดูเด็กลง อาจจะเป็นผลมาจากสเต็มเซลล์
ค่ะ ยังไงนะคะ เราก็ไปนวดหน้ากันมาแล้วนะคะ ทั้ง สาม แบบนะคะ ของที่ทาง Beauty Start มีให้กับเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณทาง Beauty Start มากๆนะคะ ที่มอบบริการดีๆให้กับเราขอบคุณค่ะ
Beauty Start ก็ขอขอบคุณคุณจี๊บด้วยนะคะที่อุตส่าห์มาเยี่ยมถึงร้านนะคะยังไงก็ฝากบริการของเราไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่การศัลยกรรมเกาหลีนะคะแล้วก็การสักปากสักคิ้วอะค่ะแล้วก็มีการบริการนวดนะคะถ้าสนใจก็เชิญโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์สอง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
หกห้าสาม หนึ่งหนึ่งหกค่ะหรือทาง ไลน์ ไอ ดี ก็เป็น Beauty Start กับ Beauty Start หนึ่งค่ะ
ค่ะไงขอบคุณมากๆนะคะ แล้วติดตามกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
나는 너무 이뻐, 난 참 섹시해. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl. 다 나를 보면 모두들 쓰러지네. 나는 beautiful girl.